รูปได้นะ
รูปที่สี่พี่เอา
เออ
รูปที่สี่พี่เอา
สาม
สามเบอร์เบอร์หนึ่งได้สอง
ไม่บางทีสามเบอร์สองได้หนึ่ง จริง
เฮ้ยไม่เบอร์ไม่ถ่ายชัดตลอด
เฮ้ยเดี๋ยวคนหลังจะ
ลองดูซิดูซิ
ไอ้ที่เบอร์อ่ะกล้องไม่ดี
เหรอ
ไม่ไม่นี่ไง
งั้นไว้ส่งถ่ายรูปกับกล้องไว้ส่ง
อยากได้ภาพแบบข้างหน้าทำไมอ่ะ
ภาพคู่พี่ไก่กับไบร์ทอย่างเงี้ยเหรอ
เอ๊ะ
น่ากลัว
ดูไว้ทำได้ดิ
ทำท่าแบบ พี่ขู่พี่ขู่อะไรอย่างเงี้ย
คิเยลมิอ่ะคิเยล
ตายไปจากไว้แล้ว
ไม่ตาย เอาซ้อมใหม่
เฮ้ยเดี๋ยวแม่แม่มาว่านะ
ไม่บ่อย เป็นบางครั้ง ควรจะมี moment นี้บ้าง
moment ไม่ต้องเติม S
ไม่มีไม่มีแวว
ลองดูลองดูแต่
มันจะมาของมันเอง
มัวไปกี่รูป
ไม่กล้า test เดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียใจ ได้อยู่รูปเดียวรูปทีได้รูปเดียว
เอามาเช็คซิ
วันนี้ราตรีนี้ยาวไกล
ไม่ใช่ตัวหนังเลยเหรอ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ตัวหนังเลยเหรอ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ตัดหนังเลยเหรอ